ไม่ได้มากินก๋วยจั๊บเจ้านี้ปีครึ่ง วันนี้มากินโอ้โหแต่จะข้ามถนนมาได้ครึ่งชั่วโมงมาถึงเขาบอกหมูสับหมด เขาบอก ผมอุตส่าห์ให้แฟนไปกวักมือว่าไม่มี เออ ฉันก็จะกินสักอย่างอ่ะเพราะว่าไม่ได้มาหากันเนี่ยนี่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะเนี่ยคนเนี้ย ขายมากี่ปีนะเฮีย เนี่ยแกขายมานานมากแล้วเนี่ย ยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ย เจ้าเนี่ยตอนนี้ยังชามเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นเป็นขึ้นไปห้าบาท สี่สิบห้าบาทขายห้าสิบได้แล้วเพราะของมันแพง แห้งใส่กากกระเทียมเยอะๆใส่ผักโรยเยอะๆผักขึ้นช่ายอะไรอ่ะ เออ อืม ยังอร่อยเหมือนเดิม คุณผู้ชมยังอร่อยเหมือนเดิม อยู่ตรงสี่แยกประตูน้ำคุณผู้ชมแกจะขายตอนเย็นหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงนี่คือลูกชายใช่ไหม อ้วนขึ้นนะอ้วนขึ้นเยอะเลยหล่อขึ้นด้วย
ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
อืม หล่อขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา แกขายห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มขายสี่สิบห้าบาทหายากแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่า ของมันแพง เนี่ยแกยังขายสี่สิบห้าบาทอยู่เลย มีผักกาดแก้ว หมูสับที่นี่อร่อยที่สุดคุณผู้ชม เนี่ยอยู่ตรงสี่แยกประตูน้ำ แกบอกว่าตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย ค้าขายไม่เหมือนเดิมเลยช่วยกันทำในครอบครัว อืม อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยไม่เปลี่ยนเลย อร่อยมาก คุณผู้ชมมากินได้เลยมากินได้เลย แต่ว่าอย่ามาเกินสามทุ่มนะเพราะว่าของก็จะหมด เพราะว่าแม่มาถ่ายรายการที่เซ็นทรัลเวิลด์ไง เขาจ้างมาถ่ายก็เลยแวะมากิน อืม แต่ขายถูก ขายถูกแล้วเครื่องในใช้ได้หรือเครื่องในอร่อย สี่สิบห้าบาทหาไม่ได้แล้ว อืม เนี่ยลิ้นของแกอร่อยมาก อืม อร่อยมากคุณผู้ชม อืม อืม เฮ้ย อร่อย <laughs> เหรอ นี่แฟนมาเลย เหรอ ขายแฟรนไชส์ไปประเทศมาเลยแล้ว อืม อืม ขายกันในครอบครัวมีลูกชายมีเมียแล้วก็ลุงพี่อายุเท่าไหร่ปีนี้ ชิกจับเหงาเจ็ดสิบห้า เขารวยนะเนี่ยไม่ใช่จนนะเนี่ยขายมาตั้งสี่สิบปีเนี่ย แต่ว่าไม่ยอมหยุดไง อืม อืมอร่อย สุดยอด เขาอยากมากินมามาตอนเย็นๆเนี่ย จะมีเครื่องในครบ แกขายถูก ไปหากินที่ไหนก็ไม่ได้หรอกชามสี่สิบห้าบาทเนี่ยแกขายถูก แล้วน้ำลำไยนี่ขายยังไงอะพี่ โอ้ขายถูกเห็นไหม เนี่ยแกขายแฟรนไชส์ให้คนมาเลเซีย เนี่ย ขายไปกี่ล้านพี่ โอ้ยขายทำไมห้าหมื่น
เขาเป็นลูกค้าเก่าไง
อ๋อ
ตอนแรกที่เขาตีเหลือบอกว่าให้ห้าหมื่น
แล้วเขาก็ไปขายแบบนี้แบบพี่เลย
แล้วก็มามาสอนเขาไง
อืม
เขาฝึกเขา เขาเอากุ้งหันมาด้วย
อ๋อ พี่ครับเป็นคนใจดีมีคุณธรรม อืม เราแก่ไม่ได้นะเขาเจ็ดสิบห้าก็ยังยืนลวกทั้งคืนเลยอ่ะ อืม ทำอร่อยมาก คุณผู้ชม ทำอร่อยมาก อืม เขาจะมีขาประจำมากิน เนี่ย คนที่มากินในขาประจำทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
เรื่องนี้มันบอกไม่ค่อยมีคนถามเท่าไหร่ น้อย ซื้อมาเดี๋ยวต้องกินเอง
อร่อย คุณผู้ชมมากินได้ก็มาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นแหละถึง ถึงสองทุ่มมีครบทุกอย่าง เครื่องในจะมีครบทุกอย่าง เขามีเส้นเขามีก๋วยจั๊บแล้วเขามีต้มเลือดหมูด้วย อืม น้ำลำไยข้าวอร่อยนะอร่อยไหมลูก อร่อยมาก อืม อร่อยมาก อ่าคุณผู้ชมแวะมากินได้นะ สี่แยกประตูน้ำเขาขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นมาถึงแค่สองทุ่มพอเพราะดึกแล้วมันจะของได้ไม่ครบ ลาไปก่อนค่ะ